ครอยากได้นะครับ2กระปุก1แถม1
ว้าว
FC อันนี้พูดตรงๆนะเอา100เซต ครีมตัวนี้ทาแล้วผิวสว่างกระจ่างใสมีออร่าเวลาลูกค้าหน้าดำๆลูกค้าใช้ครีมไข่มุกเซตนี้ ครีมไข่มุกใช้ดีมาก
จึงมาคร
ลูกัค้าเดี๋ยวเล่าประวัติครีมไข่มุกให้ฟัง
บ
เดี๋ยวเล่าประวัติครีมไข่มุกให้ฟังหนูรู้ไหมทำไมครีมไข่มุกลูกค้าถึงใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองครีมไข่มุกเป็นครีมที่ทาแล้วเห็นผลเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ทา คือทาแล้วอะผิวจะเงาเลยผิวจะเป็น glass skin ผิวมันจะผ่องเหมือนเราทาแป้งเลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปลง รองพื้น
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องไปลงอะไรเลย
ใช่จ้ะ
ทาตัวนี้แล้วจบเลยเปิด100เซต
เตรียมตัวครับ
ฟังนะพี่ให้100เซตถ้าหน้าไม่สวยเอา ครีมไข่มุกใช้ดีมากพี่จัดให้ลูกค้าแบบตาแตก เอียน
จัดให้ครับผม
100 เซตเลยนะ
ได้เลยครับ
ที่รักใช้ก่อนแต่งหน้านะ หนูทาก่อนแต่งหน้านะผิวเงามากจริงๆไม่แพ้เลยค่ะ หนูต้องกดให้ทันค่ะ ไลฟ์สดนี้หนูต้องกดให้ทันค่ะ อันนี้กล่องอะไร
กล่องเขาเลย กล่องเขาเลย
เฮีย
แล้วเขาอ่ะจะมี บาร์โค้ด
ทุกคนใครอยากดูครีมไข่มุกปลอมกด1เดี๋ยว
เขาจะเนื้อกล่องเขาจะไม่เหมือนเรา เนื้อกล่องเขาจะมี feel ด้าน รูปแล้วด้าน
ชิบหายแล้วตอนนี้ครีมไข่มุกปลอม
แล้ว ดูแค่กล่องดูไม่ออก เหมือน
นี่ละอ่ะ
แต่ถ้า
จะเป็นการตลาดหรือเปล่า ครีมเธอมันไม่ได้ติดตลาดขนาดคนเขาจะปลอม มันจะเป็นการตลาดเธอหรือเปล่า เออ ถูกไหม โฆษณาบอกว่าเนี่ย มีคนอื่นเขาปลอมนะครีมของเราบลาบลาบลานั่นนู่นนี่ ถ้าปลอมเป็นชาแนลอะกูเชื่ออยู่ ปลอมเป็นกุชชี่เป็นดีออเหมือนที่มึงปลอมน้ำหอมขายนะกูเชื่ออยู่ ใครมันจะมาปลอมครีมกวนอิมของหล่อน เออ เธอจะบ้าเหรอ ฉันไม่เชื่อเลยว่ามันมีบริษัทไหนจะไปผลิตครีมอีดิวปลอมอะไรเนี่ย ฉันไม่เชื่อเพราะว่าครีมเธอมันไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้น ฐานคนซื้อของเธอน่ะ มันอยู่แค่ในไลฟ์ของเธอ ไม่ได้ขาดตลาดขนาดใครจะต้องมาปลอมขาย มันไม่ได้ขายดิบขายดีขนาดว่า ของขาดตลาดต้องไปปลอมมันไม่ใช่
สัมผัส
หนูดูนะ อันไหนปลอม
เธอสร้างสตอรี่ขึ้นมาเองสารภาพมาซะดีๆ มันก็เป็นอีก สำหรับสายตาฉันนะ ฉันอาจจะมองเธอผิดหรือถูกเธอก็แย้งมาได้ อยู่ๆเธอมาประโคมข่าวว่ามีคนปลอมครีมเธอ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเธอกำลังจะปิดบริษัทแล้วเพราะครีมขายไม่ดี โอ้ย ไออย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งการตลาดเธอหรือเปล่า ทำวีดไว้วีดไว้ประมาณว่าเนี่ยครีมของฉันน่ะดีมากเลยมีคนมาปลอมเนี่ยอย่างนี้หรือเปล่า ครีมเธอมันไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้น ครีมของเธอน่ะมัน ขายเฉพาะไอ้พวกคนในกลุ่มของเธอ FC ของเธอ ไม่มีอีบ้าตัวไหนจะไปปลอมเป็นเธอหรอกเธอไม่ได้เป็นชาแนลเธอไม่ได้เป็น ดีออเธอบ้าเปล่า เอาอันนี้ฉันวิเคราะห์ในมุมฉันนะฉันอาจจะมองโลกในแง่ร้ายก็ได้นะใครเถียงมาก็ได้นะก็ในฉันมองในมุมฉันน่ะอ่ะ เหมือนกูน่ะสมมติว่ากูเปิดตัวขายของเนี่ยถ้าของกูเนี่ยมันขาดตลาดโอ้โหมีแต่คนลุมซื้อแบรนด์ดังไปทั่วโลกไอ้อย่างนั้นเข้าใจเวลาคนเขาจะปลอมของเนี่ยเขาจะปลอมเฉพาะที่มันเป็น top อะ top of the top อะมึงเข้าใจปะ มึงจะปลอมของใส่กันเนี่ยเช่นว่ามึงปลอมเป็นกระทิงแดงอย่างเงี้ยเรดบูลอย่างเงี้ยดังทั่วโลกนะ อ่ะถูกไหม ปลอมน้ำหอมแบรนด์เคาน์เตอร์อย่างเงี้ย อ่ะถูกปะ เออปลอมเนี่ยถามว่าปลอมครีมอีดิวใครรู้จักอ่ะ ไปวางตลาดนัดมีคนกล้าซื้อป่ะราคา300-400กระปุกหนึ่งเนี่ย อ่ะกูถามคำเดียวสั้นๆเนี่ย เออกูถามคำเดียวสั้นๆเนี่ย ครีมของเธอมันอาศัยขายแค่ฐาน FC ฐานคนดูของเธอ เธอไปวางเซเว่นวางตลาดนัดไม่มีใครคว้าไปหรอกกระปุกละ300-400แล้วของเธอเนี่ย เออแล้วถามว่าอีหน้าโง่ตัวไหนมันจะไปปลอมขายให้ใครอ่ะ เอาถามคำเดียวสั้นๆละปลอมขายให้ใครอ่ะ เออ เออ ไอตัวเนี้ยมันก็เป็นอีกมันฉันมองว่ามันเป็นการ PR บริษัทตัวเองประมาณว่าจะมาประโคมว่าเนี่ยขายดิบขายดีจนมีคนปลอมอ่ะก็จะประมาณลักษณะนั้นแล้วทำเป็นแบบวีดไว้วีดไว้โอ้มันไม่มีใครก็จะไปปลอมบ้าเหรอ หาคนซื้อก็ยากอยู่แล้วหมาตัวไหนมันจะไปเสี่ยงผลิตมาปลอมมาเปิมปลอมเอาอะไรบ้าเปล่า ตัวเองไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้นโธ่พุทโธพุทธังคนเรา อันนี้ฉันอาจจะมองด้านลบก็ได้นะ
ขวาหรือซ้าย อันนี้คือดิวสั่งมา
เออ
ขวาหนึ่งหรือสอง
ปลอมตั้งแต่สายตาแล้วค่ะปลอมสายตาเธอนี่ก็ปลอมแล้วค่ะโธ่ อ่ะมันจะมีตรงไหนคุณโบอ่ะอะไรอีหนิงพูดตามหลักความจริงเนี่ย การที่เราจะไปก๊อปปี้เนี่ยมันต้องก๊อปปี้ของที่มันเป็นดังระดับที่ว่ามึงก๊อปมามึงคุ้มอ่ะ เอามึงไปก๊อปครีมอีดิวมึงจะไปยัดเยียดขายให้ใครอ่ะอีหนิงถามคำเดียวสั้นๆเนี่ย ขายดีขนาดต้องก๊อปปี้ คือลำพังตัวเองจะขายในไลฟ์ตัวเองก็ยังหาลูกค้ายากแล้วเขาจะไปก๊อปทำไม ใครจะไปโอ้โหบ้าหรือเปล่า เออ ผลิตมาขายเพื่อไลฟ์ของตัวเองโดยตรง มนุษย์คนอื่นน่ะ ถ้าเขาอยากขายเหมือนเธอเขาก็ต้องอยากมีโลโก้เป็นแบรนด์ของตัวเองเขาจะเอาชื่อเธอไปแปะเพื่อโฆษณาชื่อเธอทำไมมันแข่งขันกันจะตายห่าอีครีมใต้ดินเนี่ย อ่ะก็พูดตามหลักการความจริงกูอาจจะมองในแง่ร้ายใครจะเถียงกูก็ได้นะ เอาอยู่ๆมาทำคอนเทนต์เนี่ยมันมีคนปลอมอู้ของเรานะมันโดนเลียนแบบอะไรวะ บ้าเปล่าวะแล้วไอ้คนปลอมนี่มันต้องโง่เบอร์ไหนมันไปลงทุนผลิตครีมมาเอาชื่อเธอไปแปะเนี่ย อ่ะชื่อเธอมันดังขนาดต้องเอาไปแปะในกล่องขนาดนั้นเลยเหรอ มนุษย์หน้าไหนก็ช่างใครมันผลิตของพวกนี้มันก็อยากเอาโลโก้ที่เป็นของตัวเอง ผลิตภัณฑ์ของตัวเองมีหมาที่ไหนจะไปอยากเอาชื่อคนอื่นไปแปะในผลิตภัณฑ์ของตัวเองล่ะ ครีมเธอไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้นอ่ะ
เนี่ยกล่องยังปลอมอ่ะ1หรือ2
มันไม่มีใครปลอมหรอกเธอผลิตขึ้นมาเองแล้วเธอก็สร้างสตอรี่เองนี่แหละใครมันจะไปปลอมเป็นครีมเธออู้ไปเรื่อย โอ้ อ่ะก็ถูกไหมล่ะ ถูกปะล่ะ เอาลิงก์มาที่สั่งบริษัทไหนที่บอกครีมปลอมไหนเอามาดูสิอ่ะมีไหม เดี๋ยวจะ <laughs> อ่ะถูกปะล่ะ โอ้ คนก็ปลอมนะเขามีแต่ปลอมนู่นแบรนด์ระดับโลกนู่น ไม่มีปัญญาเปิดแข่งกับเขาก็เลยต้องปลอมนะแบรนด์ดังๆนะ ปลอมเป็นโรเล็กปลอมเป็นกุชชี่ปลอมเป็น ไบรท์กลิ้งปลอมเป็นนั่นเป็น <laughs> เอ้ยมาปลอมเป็นอีดิวปลอมทำไมอีดิวก็ขายแทบไม่ออกเอาไว้สูก็พูดไปเรื่อยเนาะ สูก็อู้ไปเรื่อยเนาะ สูก็สร้างคอนเทนต์ไปเรื่อยเนาะ
อันไหนของปลอมที่รักเลขอะไร1หรือ2
ว้าวสำคัญขนาดนั้นเลยครีมของผมถูกปลอม ให้ทายมาเลย อันไหนมันจริงอันไหนมันปลอมดูมาเลย กูดูปุ๊บกูรู้เลยมึงสร้างคอนเทนต์นี่น้องดีมันไม่มีใครไปปลอมเป็นครีมเธอหรอก ถ้าเกิดเธอโดนปลอมครีมน่ะเธอไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดเลยเธอสามารถแจ้งตำรวจแล้วก็เอาผิด บริษัทได้เลยแต่เธอทำคอนเทนต์มันไม่มีใครก็จะไปปลอมเป็นเธอมันไม่มีนี่มันเป็นคอนเทนต์แหละ คอนเทนต์เพื่อให้ดูแบบว้าวของเราดังมากเลย ขนาดมีคนลอกเลียนแบบปลอมของเราทุกคนครีมของเราใช้ดีมากเลย ใช้ดีจนต้องมีคนปลอมแบบว่าสั่น <laughs> เออ
อุ๊ยแรงนะ
อ่ะละยังเสียงแตก
หมายเลขหนึ่งของปลอม
ยังมีเสียงแตก
ทุกคนฟังนะความอันตรายของซื้อครีมที่ก๊อป แล้วปลอมอ่ะคือดิวบอกได้เลยว่า
เขาจะมีตัวหนังสือที่มีความชัดเกินที่แบบมันเกินแต่กล่องทรงโทนสีคืองงมากว่าเอาสีไปได้ไง
เนาะสีกล่องก๊อปได้ไงวะ
ใช่คือแบบเราไม่ใช่เป็นสีเดียวเราจะไล่เฟดทุกอย่างแต่งงว่า
ชิบหายละ ของจริงนะครับที่รักมันจะมีความแบบที่รักสังเกตดูเลขล็อตผลิตนะเนี่ยของจริงมันจะปั๊มแบบชัดเอาง่ายๆของปลอมอ่ะ
เปิดปุ๊บจะเป็นสีชมพู
เปิดปุ๊บเนี่ยหนูรู้เลยครีมเนี้ยอันตรายสุด
เพราะเนื้อครีมเขากัด คือเอาง่ายๆว่าแพ็กเกจจิ้งอ่ะเหมือนเราเดะมีไม้ไซส์หลักเท่าเราทุกอย่าง
มันขายเท่าไหร่
ขายถูกกว่าเราหลักเยอะอยู่เหมือนกันหลักเกือบเป็นร้อย แต่
เลขล็อตปลอมมากนี่เลขล็อตมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ล็อตอ่ะมันจะมีข้อสัง
ดีดีจนมีคนปลอมครีมดีจริงๆอีก4 เดือนปิดบริษัท เจ๊ง อีก4 เดือนเจ๊ง ครีมใกล้เจ๊งเสือกยังมีคนมาปลอมลอกเลียนอีก <laughs> ไปเห่าให้ควาย ไปเห่าให้ควายฟังอ่ะควายอาจจะเชื่ออยู่นะ แต่อีหนิงเป็นคนฉลาดไม่เชื่อจ้ะ ฉันไม่เชื่อเลยเด็ดขาดเลยในเรื่องนี้ ถ้าเกิดมีคนปลอมอ่ะเธอไม่ต้องมานั่งสร้างคอนเทนต์หรอกเธอบุกไปที่บริษัทเพราะมันมีชื่อมันมีรายละเอียดที่เธอไปออเดอร์มาจากไหนเธอก็เอาตำรวจไปบุกได้เลยแล้วทำข่าวออกมาเลยฉันถึงจะเชื่อ ฉันถึงจะเชื่อหวัดดีจ้า คุณชาญ ป้าหนิง is sehr intelligent ป้าหนิง is sehr intelligent Nein ich bin nicht so intelligent ich bin total normale Frau ไม่ได้ฉลาดแต่เราแค่อ่านออกแต่เราอาจจะอ่านผิดก็ได้นะวิเคราะห์ผิดก็ได้นะ ถามใจคนดูทุกคนตอนนี้เลยเธอเชื่อไหมว่ามีคนปลอมครีมของอีดิวและอีดิวมันเอามานั่งอยู่ตอนเนี้ย ฉันมองว่าเป็นคอนเทนต์เพื่อให้ครีมตัวเองดูมีมูลค่า อันนี้มุมฉันนะ ฉันมองว่าเป็นแค่การเรียกกระแส คอนเทนต์ให้ดูว่าครีมเราขายดิบขายดีจนมีคนปลอม จะเป็นลักษณะนั้น
เกตใช่
อันนี้ของปลอมนะหมายเลขหนึ่งของปลอมของแท้เลขล็อตเห็นปะ
อืม
ข้างบนเนี่ยของแท้ข้างล่างของปลอมที่รักดูดิ
อืม
ไม่ความอันตรายของประชาชนคือว่าตอนเนี้ยถ้าพี่ดิวไม่ไลฟ์พี่บอกเลยนะ ต่อให้พี่เฮี้ยเร็วสักแค่ไหน เฮี้ยมากเปิดออกคือชัดเลยจ้ะสีชมพูฉ่ำ
ใช่ คือสังเกตง่ายๆว่าถ้าคุณลูกค้าซื้อของที่เป็นปลายทางคุณลูกค้าแกะปุ๊บคุณลูกค้ารูดครับแนะนำรูดถ้าของปลอมมันจะมีความฝืด
รูดแบบไหน
เพราะว่ามันไม่เคลือบ
อ่า
โถยปุโธปุถัง ขายดีขนาดมีคนปลอมขนาดนั้นเชียวโอ้ย แสดงมากเลยเรื่องเนี้ย เออ ขายดีขนาดจะมีคนปลอมหมูแย่งกันซื้อขนาดนั้นเชียว เอามาทาแล้วเอามาโบะหน้านี่จนเป็นอีผีจูออนแล้วมีคนแย่งกันขนาดนั้นเชียวโอ้ยดิวเอ้ยเลิกสร้างเถอะเรื่องเนี้ย
ที่กล่องคือสัมผัสจะรู้เลย
มันไม่เคลือบ
ใช่อย่าดูแค่สี
กล่องจะสักๆนะของปลอม
ใช่กล่องจะสักๆเพราะเขาใช้ต้นทุนที่ต่ำ มากๆ
จะประคุณลุนช่อง ถ้าไปปลอมเป็นลางโคมไปปลอมเป็นชาแนลกูเข้าใจอยู่หรอก ชาแนลอะหลักหมื่นตลับนึงอะนะ ลังโคมก็หลักพัน 7-8 พันนะตลับนึงอะลังโคมอะไรพวกเนี้ย ชิเชโดอย่างเงี้ยใช่ไหม ชิเชโดคลินิกหรือว่า แบรนด์ดังๆนะลามงละเมปลอมลามงละเมนี่กูเข้าใจได้นะ อีดอกมาปลอมเป็นครีมใต้ดินเนี่ยครีมอีดิวป้าดมันก็ผีบ้าเนาะ ฮะ ถ้าเกิดมันมีการปลอมจริงนะไอ้คนปลอมแม่งต้องเคี้ยวหญ้าแน่นอนเลยอ่ะอีดอกมึงโหมึงต้องแดกหญ้าเอื้องแน่นอนแหม ครีมของเธอเนี่ยขายแทบไม่ออกจนจะปิดโรงงานอีก4 เดือนเนี่ยโอ้ยใครมันจะไปปลอม หาอยู่หาขายยากจะตายไอ้พวกโนเนมตามโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าดีก็ฐานคนซื้อก็คือ FC แล้วถ้าครีมตัวเองไม่ดีเนี่ยต่อให้เป็น FC ก็ ซื้อครั้งเดียว ครั้งสองครั้งสามก็ไม่มี ครีมเธอไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเธอโฆษณาเกินจริงน้องฉันจะบอกให้ มันเป็นการตบตาคนดูนั่นแหละ วีดไว้ประมาณว่าโอ้ยของเราดีมีคนอยากทำอยากปลอมโอ้ยมันไม่ใช่หรอก ไม่ได้ติดตลาดขนาดนั้นถ้าติดตลาดจะปิดตัวเหรอ
ของจริงมันจะเนียนไปหมดเลย
ใช่
ที่รักใครใช้ครีมไข่มุกเนื้อสีชมพู อยู่นะครับตอนนี้นี่คือของปลอม ถ้าเป็นเนื้อสีชมพูแดงแดงอมแดง ทิ้งได้เลย
คือสารอันตรายมันกัดนะครับมันเลยกลายเป็นสีชมพู
เก อ๋อสารเนี่ยมันกัดตรงนี้
มันกัดไงจริงๆมันเป็นสีขาวแล้วมันกัด
แล้วเนื้อนางข้างในนางก็เหมือนเลยอ่ะ
ไงครับมันกัดเพราะมันใช้สารอะไรก็ไม่รู้ปูนหรือ
คอนเทนต์ครีมปลอมเนี่ยตัวเองอาจจะโดนตรวจสอบว่ามีสารหรือเปล่า ก็เลยแต่งเรื่องว่าตัวเองครีมปลอมโดนลอกเลียน แล้วตัวเองผลิตรุ่นใหม่ก็ไม่มีสารอะไรอย่างนี้มั้งสลับร่างสลับอะไรแต่ก็เป็นตัวเองผลิตเองนี่แหละ เออ ลูกค้าน่ะ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนหรอกเขาจะไปเลียนแบบครีมเธอน่ะนะครีมของเธอมันขายเฉพาะกลุ่มที่เป็น FC เธอ เออ มันจะมีเฉพาะคนที่เป็นกลุ่ม FC ฐานคนซื้อเธอมันจะมีแค่กลุ่ม FC จ้ะ
อะไรผสมมั่วซั่วไปหมดทุกอย่าง แล้วกลิ่นจะไม่
ทุกคนเห็นไหมอันนี้ของจริงมันจะฝาไม่แดงถ้าใครเปิดมาฝาแดงชัดเลย
ใช่ครับไม่ต้องถามคือปลอมแน่นอน
ดิวต้องบอกก่อนนะว่าดิวใช้ต้นทุนสูงมากในการผลิตแล้วเราใช้ของดีมากแล้วลูกค้าวันหนึ่งลูกค้าไปโดนของปลอมอ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่มีใครปลอมหรอก เออไม่มีใครปลอมหรอกสตอรี่เนี่ยหลอกลวง